บุรีรัมย์เนี่ยมันยังคงแข็งแกร่งอยู่แล้วแหละอาจจะว่าไปนะครับเรื่องทั้งเรื่องเงินเรื่องอ่าการสเกลนักเตะต่างชาติที่ดึงตัวเข้ามา
ครับ อืม อืม ครับ
แต่มันก็ผกผันกับเรื่องเงินที่ค่าจ้างอยู่ดี
เออ
การได้ตัวนักเตะคุณภาพต่างชาติคุณภาพดีเขาก็ต้อง
ก็เขาตังค์เยอะอะครับ <chuckles> ก็เขาตังค์เยอะทำไง <chuckles> อ่า
ไอในส่วน <laughs> เข้าใจก็ตังเยอะทีมอื่นก็ตังเยอะพี่
มันไม่มัน
แล้วทำไมไอ้ที่จ่ายไปมันได้นักเตะคุณภาพไม่เท่า
อ่า อันหนึ่งเลยพี่ว่าอันหนึ่งเลยพี่ว่าตังค์สู้บุรีรัมย์ไม่ได้
ผมอันนี้ผมถามหน่อย เออ มันสู้ไม่ได้เลยเหรอผมผมว่าสู้ได้นะเอาจริงๆอะถ้ามองจากมุมคนนอกนะ
คือคือ คือคือเราอะคิดว่ามันสู้
การอัดฉีดเข้าไปในในระบบ
คือเราอะคิดว่าสู้ได้แต่
อ่า
แต่ แต่พี่ว่าจริงๆอะมันสู้ไม่ได้หรอก บุรีรัมย์จ่ายเดือนละล้านเนี่ย ต่อคนเนี่ย พี่ว่ามันมากกว่าสามคนอะ
เหรอ
แล้ว
เงินเดือนน่ะเหรอ
แล้วทีมอื่น อ่า ซีนคิดว่ามีทีมไหนสู้ได้บ้างอะ
โอ้ไม่ได้
ถูกไหม
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยเขาเป็นทีมที่มีตังค์ คือนึกภาพของพวกตะวันออกกลางอะ
อ่า
ประเภทไม่รอคอยความสำเร็จอะ
อ่า อ่า
คือซื้อมาปุ๊บ ถ้ามันไม่ได้เรื่องเขาเปลี่ยนเลย เห็นไหมล่ะ บุรีรัมย์บางทีมาแป๊บเดียวอะ แต่บางทีมเนี่ย พอซื้อมา
อ่า
โอ้จะเปลี่ยนก็โดนค่าชดเชย
อ่า
จะโดนนู่นโดนนี่จะไปเอามาใหม่ แต่บุรีรัมย์เขามาถึงปุ๊บ
อ่า
อ่ะ ไม่ได้เรื่องเหรอ ไปเลย ตัวใหม่มาแทนเลย
อืม อืม
บางคนมา pre-season ไม่ได้เรื่องเขาก็ไม่
อ่า
เขาก็ไม่ใช้
ไม่ได้เล่นด้วยนะเปลี่ยนเลย
แต่บางทีมไทยลีกมาแล้วเนี่ยก็ต้องแบบ โอ้โห
ถูรู้ถูกกังไปก่อนอะเพราะจ่ายไปแล้วอะ
ถูกต้อง